เมื่อการอยู่ในสนามรบไม่ใช่ทางเลือก ทหารอังกฤษคนหนึ่งตัดสินใจหนีสงครามด้วยวิธีที่ไม่มีใครกล้าทำ ปี 1917 ท่ามกลางไฟสงครามที่ลุกโชนในแนวรบฝรั่งเศส ทหารอังกฤษนามว่าโทมัส เริ่มรู้ตัวว่าเขาทนต่อไปไม่ไหว เสียงปืนใหญ่ กลิ่นดินเปื้อนเลือด และเสียงคร่ำครวญของเพื่อนร่วมรบทำให้เขาเริ่มหมดศรัทธาในสงคราม ระหว่างถูกส่งตัวไปขนสัมภาระที่ท่าเรือเมืองกาลี โทมัสเห็นโอกาสเดียวที่จะรอดจากฝันร้ายนี้ เขาแอบลักลอบขึ้นเรือขนสินค้าที่กำลังจะกลับอังกฤษ เขาซ่อนตัวใต้ลังกระสุนและยุทโธปกรณ์ อาศัยเสบียงที่ขโมยมานิดหน่อย กับความหวังว่าเรือจะพาเขากลับบ้าน การเดินทางใช้เวลาหลายวันในความมืด จนในที่สุดเขาก็ถึงท่าเรือเมืองโดเวอร์ประเทศอังกฤษ โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยอยู่แนวหน้า เขาแอบเปลี่ยนเสื้อผ้า ปลอมตัวเป็นชาวประมง ใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีรายชื่อทหารกลับบ้าน เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยในบันทึกของลูกชายในอีกหลายสิบปีต่อมา เขาคือผู้รอดชีวิตหรือผู้ทรยศต่อหน้าที่